ท่านผู้ชมครับ รัฐบาลของทรัมป์มีคงสั่งมีคำสั่งแบบลับแต่ไม่ลับ เพราะว่ามันมีการเผยแพร่แล้วนะครับว่าให้ ซี ไอ เอ ปฏิบัติการพิเศษในเวเนซุเอลา ปฏิบัติการพิเศษของ ซี ไอ เอ นั้นมันอาจจะหมายถึงการปฏิวัติประชาชน การโค่นล้มระบบการปกครองมาดูโรรวมถึงการลอบสังหาร ผู้นำสูงสุดประธานาธิบดีมาดูโรด้วย ด้วยค่าหัวที่ ห้าสิบ ล้าน เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแหละครับ มันมากมายมหาศาล มันเพิ่มแรงจูงใจให้กับหน่วย ซี ไอ เอ ในการปฏิบัติการ เพราะว่าถ้าเผื่อปฏิบัติการสำเร็จ นั่นหมายถึงเงินรางวัล ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ มันไม่ใช่น้อยเลยเลยครับ ปฏิบัติการที่กำลังเกิดขึ้นนี่เลยครับ ของ ซี ไอ เอ นั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับปฏิบัติการของกองทัพของอเมริกา ซึ่งนำโดยรองประธานาธิบดีมาโกรูบิโอที่ดูแลเรื่องความมั่นคง และรับผิดชอบในการปฏิบัติการในเวเนซุเอลา มีการเตรียมกำลังทหารกว่าหมื่นนายนะครับ เรือ แปด ลำ เรือดำน้ำหนึ่งลำ เอฟ สามสิบห้า เครื่องบินใบพัดออสเปย์แฮร์ริเออร์นะครับ หน่วยนาวิกโยธินพร้อมยกพลขึ้นบกปฏิบัติการได้ทุกเมื่อตลอดเวลาล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา บี สอง บี ห้าสิบสอง Stratofortress สาม ลำ บินลาดตระเวนว่อนไปว่อนมาเพื่อกดดันส่งเสียงคำรามไปถึงเวเนซุเอลามาดูโรนะครับว่าปฏิบัติการเอาจริงเอาจังของอเมริกามันเกิดขึ้น พร้อมๆกับข่าวที่ ซี ไอ เอ นี่นะครับจะเปิดปฏิบัติการพิเศษ นั่นหมายถึงเวลาวาระสุดท้ายของมาดูโรมันกำลังจะเดินทางมาถึงเนี่ยแหละครับ ก่อนที่เขาจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้เขาก็ต้องไตร่ตรองเลยแหละครับว่ายังอยากจะมีอยู่ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างสะดวกปลอดภัยนะครับ ยังใช้เงินของตัวเองที่ค้าขายยาเสพติดมาได้ จะยังอยู่ใช้หรือไม่ หรือว่าจะรอปฏิบัติการของ ซี ไอ เอ เพราะว่าถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยแหละครับ เขาอาจจะไม่ได้รอใช้เงิน เพราะว่าอาจจะต้องไปใช้เงินในภพหน้า